สวัสดีค่ะ สนิมเบบี้วอทค่ะ
สวัสดีครับ เอ ยู Baby Watch ครับ
สวัสดีนะ มิเกลเบบี้วอทนะ
สวัสดีครับน้องจุนจ้านเบบี้วอทครับ
สวัสดีค่ะยูนะเบบี้วอทครับ
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้